สวัสดีครับอ่ะวันนี้ มี ห้า คำถามนะครับที่มักจะถามกันมาบ่อยเรื่องเกี่ยวกับเอ็นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะฟังคำถามคำตอบนะครับเดี๋ยวช่วยกันสมัครสมาชิกให้กับช่องของเราด้วยนะครับสมัครนะ
You're listening to The Collection Room by Jongnow.
อ่าควรจะขึ้นเอ็นเท่าไหร่ดีนะครับพี่ขอแบ่งเป็นอย่างนี้แล้วกันนะคือถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่นะสำหรับผู้หญิงให้เริ่มที่ประมาณสัก ยี่สิบสาม ปอนด์ถึง ยี่สิบสี่ ปอนด์เนี่ยได้นะครับเป็นเป็นค่าเฉลี่ยเฉลี่ยนะแล้วก็ผู้ชายเนี่ยเฉลี่ยที่ประมาณ ยี่สิบห้า ปอนด์เนี่ยเนี่ยกำลังดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเออเวลาลองไปตีแล้วเนี่ยก็ลองจับ feeling ดูเองดูด้วยนะครับว่าพอไปตีแล้วเนี่ย มันแข็งไปไหมหรือว่ามันค่อนข้างจะหน่วงหน่วงไปไหมเวลาตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องต้องสังเกตอาการเอาด้วยแล้วก็สำหรับมือที่ ตีประจำมาแล้วอะไรเงี้ยตีบ่อยๆตีก๊วนนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็แนะนำว่า ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ปอนด์เนี่ยสามารถจะขึ้นได้นะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับถ้าตีประจำแล้วแข็งแรงอยู่แล้วนะครับสำหรับมือที่มือหนักๆเลยมือหนักๆเนี่ยชอบฟาดชอบอะไรหนักๆเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับก็คือ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เนี่ยก็สามารถขึ้นได้นะครับอันนี้ก็คือแข็งคือแข็งแรงกันมากแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องมาดูความพอดีของตัวเราเองด้วยเนาะว่าถ้าเกิดว่าเราขึ้น ยี่สิบห้า ปอนด์ ยี่สิบหก ปอนด์หรือ ยี่สิบเจ็ด ปอนด์เนี่ยมันแบบว่าเราตีแล้วมันรู้สึกสบายไหมนะครับลองตีดูก่อนว่า ยี่สิบห้า ปอนด์เนี่ยมันแบบว่ามันแข็งไปไหมพอตีแล้วรู้สึกมันกระด้างไปไหมนะครับเวลาเราปะทะลูกแล้วเนี่ยกระด้างไปไหม แข็งไปไหมนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันกำลังพอดีคือตีแล้วว่ารู้สึกว่ามันไม่มีแรงปะทะมากแล้วก็ลูกมันก็พุ่งไปดีอะไรเงี้ยตามที่เราตั้งใจอันเนี้ยก็ก็กำลังดีแต่ถ้าตีแล้วรู้สึกว่าหน่วงมันหน่วงหน่วงแล้วแปลว่ามันหย่อนไปก็ค่อยเพิ่มทีละปอนด์เพิ่มขึ้นทีละปอนด์นะครับข้อแนะนำก็คือว่าบางคนเนี่ยพอขึ้น ยี่สิบสี่ แล้วรู้สึกว่ามันหน่วงไปบางคนไปไปขึ้นทีแบบว่ายี่สิบแปดปอนด์เลยอันนี้อันนี้ไม่แนะไม่แนะนำนะครับลองขยับขึ้นทีละปอนด์ก่อนเพราะว่าถ้าขึ้นไปแบบสี่ปอนด์อย่างนั้นเนี่ยจะจะรู้สึกว่ามันมันเยอะไปแล้วบางทีมันกระด้างมันจะตีเราไม่มันตีไม่ได้ครับพูดง่ายๆนะครับจากคำถามนะครับที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมีการแนะนำว่าให้ขึ้นเอ็น สิบแปด ปอนด์ถึงยี่สิบสองปอนด์เนี่ยถึงพอละผู้หญิงมือใหม่นะครับตอนนี้สิ่งที่จะบอกคือว่าในปัจจุบันเนี่ยไม้เนี่ยวัสดุเนี่ยเทคโนโลยีก็พัฒนาไปมากกว่าไม้รุ่นเก่าๆเยอะนะครับฉะนั้นสเปคของการขึ้นเอ็นเนี่ยเราสามารถจะขึ้นที่ตึงขึ้นได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าไม้รุ่นใหม่เนี่ยมันมีก้านเนี่ยมันจะมีแรงดีดที่มากมากกว่าเดิมนะครับไม่ใช่ก้านนะครับตัวเฟรมเนี่ยก็สามารถส่งแรงได้มากกว่าเดิมและนอกจากนั้นเนี่ยตัวเอ็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็มีแรงส่งที่ค่อนข้างจะ ดีกว่าเดิมค่อนข้างเยอะกว่าเอ็นรุ่นเก่าๆนะครับการขึ้น ยี่สิบสาม ปอนด์ถึง ยี่สิบสี่ ปอนด์เนี่ยก็เป็นค่าเฉลี่ยนะครับของผู้หญิงมือใหม่ที่ตีได้นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเอ็นหย่อนหรือตึงเกินไปนะครับขอให้จับ feeling ของเอ็นที่ตึงก่อนนะครับตึงเกินไปเนี่ยเวลาเราตีเนี่ยเราจะสัมผัสได้เลยว่ามันมันรู้สึกแข็งอะกระด้างอย่างเช่นสมมติว่าก่อนหน้านี้เราตีเอ็นประมาณ ศูนย์จุดหกห้า นะเส้นขนาด จุดหกห้า มิลเออออกแรงเท่านี้อืมแล้วมันไปได้ ท้ายคอร์ตเลยแต่ว่าพอขึ้นเอ็นมาใหม่เนี่ยด้วยความตึงเท่านี้อ่าแล้วรู้สึกว่ามันแข็งมากแล้วตีไปสุดแรงเหมือนกันก็ไปแค่กลางคอร์ตอะไรเงี้ยอันนี้เรารู้สึกว่าเนี่ยมันมันตึงไปละเราจะรู้สึกว่าความถึงความกระด้างของมันเลย เวลามันปะทะลูกเนี่ย มันแข็งอ่ะเหมือนเอาไม้กระดานตีอ่ะถ้าเอ็นหย่อนล่ะเป็นยังไงก็คือเอ็นหย่อนเนี่ยพอเวลาเราตีไม้ปะทะลูกนะครับเราจะรู้สึกว่ามันหน่วงแทนที่ลูกมันจะพุ่งออกไปเลยเนี่ยกลายเป็นลูกก็พุ่งออกไปช้าช้ากว่ารู้สึกว่ามันหน่วงหน่วงขึ้นมันเป็นผลที่มันไม่ดีทั้งคู่นะครับถ้าถ้าเอ็นตึงไปเนี่ยก็คือการไปว่าเราไม่ตีไม่ไปเหมือนกันกลายแล้วเราเราต้องออกแรงเยอะเวลาตีแล้วมันก็จะกระด้างด้วยแต่ถ้าเอ็นหย่อนไปก็เหมือนกันก็คือกลายเป็นว่าถ้าเราจะตีให้ไปไกลๆเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราต้องเค้นแรงเพิ่มขึ้นอีกเหมือนกันฉะนั้นการขึ้นเอ็นก็ลองดู ค่าที่มันเหมาะสมกับตัวเราเองครับเป็นค่ากลางๆก็ต้องเดินสายกลางนะครับ
เดินสายกลางอะครับ
ตึงไปหย่อนไปก็ไม่ดีทั้งนั้นนะครับ ต้องเน้นอีกอย่างนึงนะครับว่าการขึ้นเอ็นเนี่ยบางทีสูตรเขาบอกว่าให้ขึ้นยี่สิบเจ็ดปอนด์ยี่สิบแปดปอนด์เหมือนกับคนรีวิวอะไรเงี้ยบางทีตัวเราเองเนี่ยต้องหาค่าที่เรากำลังชอบกำลังถนัดด้วยตัวเองการขึ้นเอ็นครั้งเดียวบางทีมันก็ตอบโจทย์ไม่ได้ว่าเราชอบประมาณนี้หรือว่าเราตีมีประสิทธิภาพที่สุดที่เอ็นความตึงเท่านี้นะครับต้องต้องค่อยๆสังเกตไปนะครับ ตามต่อไปนะครับควรจะเปลี่ยนเอ็นตอนไหนนะครับสิ่งที่ปัจจัยที่เราต้องเปลี่ยน เอ็น นะครับคือมีหนึ่งนะครับก็คือว่าเมื่อ เอ็น น่ะมันเป็นขุยเยอะแล้วตรงบริเวณ sweet spot เนี่ยมันจะเป็นขุยเยอะพวกนี้ใกล้ขาดแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนแล้วถ้าเราเจอนะครับอันนี้ไม่ต้องรอว่าสองเดือนเปลี่ยนหรือสามเดือนเปลี่ยนถ้าเกิดมันเป็นขุยเยอะๆเนี่ยเพราะเราเล่นทุกวันเนี่ยอันนี้ก็ต้องรีบเปลี่ยนเพราะไม่ให้มันขาดเพราะว่าเวลามันขาดขึ้นมาเนี่ยมันก็ส่งผลต่อต่อเฟรมไม้ด้วยนะครับประการที่สองนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นไปนานๆแบบว่าเล่นมั่งไม่ค่อยเล่นมั่งเดี๋ยวทิ้งไม้วางไว้บ้างใส่กระเป๋าไว้บ้างนะครับคือเอ็นเนี่ยขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยมันก็ยังตึงอยู่เนาะแต่พอผ่านไปสักสองเดือนเนี่ยมันก็เริ่มหย่อนละสามเดือนก็เริ่มหย่อนลงไปอีกนะครับจะกลายเป็นว่าบางทีเราขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาสามสิบปอนด์บางทีสองเดือนผ่านไปมันอาจจะเหลือแค่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดปอนด์สามเดือนก็ไปเหลือยี่สิบหกปอนด์อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครที่ซีเรียสเรื่องประสิทธิภาพของเอ็นนะครับเรื่องวิถีลูกนะครับก็คือสองเดือนเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับเรื่องวิถีลูกเรื่องอะไรพวกนี้ก็คือสามเดือนไปแล้วเนี่ยค่อยเปลี่ยนก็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 พอได้อยู่นะครับ คำถามต่อมานะครับเรื่องการ Pre-stretch ทำแล้วได้อะไรนะครับต้องบอกก่อนว่าการ Pre-stretch นะครับ ก็คือการที่ เครื่องเนี่ยมันทำการยืดเอ็นให้เราเวลาเราไปขึ้นเอ็นเนี่ยเราจะต้องบอกเขาว่า Pre-stretch กี่เปอร์เซ็นต์สมมุติว่าพี่จะขึ้นเอ็น สามสิบ ปอนด์พี่บอกเขาว่า Pre-stretch สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าเขาจะทำการดึงเอ็นครั้งแรกเนี่ยสามสิบ ปอนด์ก่อนใช่ไหมครับเสร็จแล้วเครื่องมันจะดึงเผื่อออกไปให้มันคือการยืดเอ็นนะครับยืดออกไปให้เป็นอีกสามอีกสามปอนด์พอยืดออกไปแล้วอีกสามปอนด์แล้วเนี่ยเป็นสามสิบสามปอนด์แล้วมันก็จะทำการปล่อยเอ็นกลับมาที่สามสิบปอนด์อ่าตอนนี้มันก็จะเหลือสามสิบปอนด์เหมือนปกติแหละข้อดีก็คือว่าพอเครื่องมันจับยืดให้แล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปไปไปพยายามนวดเอ็นอีกเออเพราะว่ามันคือค่าสามสิบปอนด์ตั้งแต่ตั้งแต่ได้ออกจากเครื่องเลยแล้วความตึงมันจะทนอยู่อย่างนั้นนานไม่ต้องไปไปนวดไปนวดเอ็นไม่ต้องไปทำอะไรนะครับแต่นะครับการทำ pre-stretch เนี่ยก็ไม่ได้ดีกับทุกคนเสมอไปนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากให้เอ็นมันนุ่มขึ้นโดยการนวดเนี่ยถ้าทำ pre-stretch มาเนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับตีวันแรกอะแข็งยังไงมันก็แข็งอยู่อย่างนั้นนะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าตีไม่ได้ก็ต้องไปตัดเอ็นขึ้นใหม่อยู่ดีนะครับฉะนั้นถ้าจะทำ pre-stretch เนี่ยก็ก็หาเอ็นเนี่ยที่เราว่ามันใช่ก่อนสำหรับความตึงของเรานะครับแล้วค่อยไปทำอย่างเช่นของพี่เนี่ยพี่ก็จะใช้ขึ้นเอ็นประมาณยี่สิบแปดปอนด์แล้วก็ทำ pre-stretch สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะอยากให้มันตึงนานๆแต่ว่าพี่จะรู้อยู่แล้วว่าประมาณยี่สิบแปดปอนด์เนี่ยคือเป็นความตึงที่พี่ชอบนะครับ อ๋อซื้อไม้ยี่ห้อ A ขึ้น N ยี่ห้อ B ได้ไหมก็ขึ้นได้หมดนะครับไม้ไม่ได้แบบเออระบุนะครับว่าต้องใช้ N อะไรนะครับจะใช้ N ยี่ห้อไหนขึ้นก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยครับสำหรับใครที่อยากรู้เรื่อง N เพิ่มเติมนะครับเราก็มีคลิปที่เราทำเอาไว้แล้วนะครับที่ให้ความรู้เรื่อง N การเลือก N เส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับมาดูกันได้ครับจบ คิว แอนด์ เอ แล้วนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ได้นะครับอยากรู้อะไรใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับก็รีบสมัครนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเต็มไม่เต็มหรอก <laughs> เข้าใจนะ ถ้ายังไม่เข้าใจนะกลับไปดูต้นคลิปนะ